สวัสดีครับอยู่ช่องทำลาย channel หรือรู้จักเทพอาเลนไหมครับ ผมเล่นอาเลนไปทั้งหมด เก้าร้อยสี่ ตาครับผม หรือว่าอาเลนเม็ดเขียว รู้จักเทพอาเลนไหม ผมมีแต้มทั้งหมด สี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า แต้มนะครับ มาดูการเดินเกมเลยครับ ผม ผมมาจะประกาศนะครับ ผมจะมากลับมา stream เกม อาร์ โอ วี นะครับผม นะครับ ดูก่อนเกมไหน พี่เกมต่ออีลิน นี่ครับ มาดูการเดินเกมเม็ดเขียว รู้จักเทพอาเลนไหมนะครับผม ว่าผมคิดการเดินเกมยังไงนะครับ ไปดูหน้าเล่นเลยครับ มาดูในเกมเลยนะครับผม
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ผมอัพ skill สองนำนะครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
พยายามเดินเลนให้ทัน offlane ฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งนั้นเล่นฮาร่า offlane นะครับ คือใส่แท้งใส่อึดนะครับผม ผมเลยเล่นเกาะไฟทาดอนดาบคีนะครับผม เราพยายาม trade ต้นเกมนะ เรา trade ถ้าเรายิ่ง trade สู้ต้นเกมได้คือเรายิ่งดีนะครับ เพราะมันไม่เหมือน patch ที่แล้วว่าไม่ได้โดดแท่งตะโดดมานะครับผม อันนี้มันเราเดินออกจากหน้าป้อมเองนะครับ มันต้องพยายาม trade นะครับ แล้วเรามาฟาร์มปุวูต่อครับ แย่งความได้เปรียบเวลสี่ก่อนนะครับผมกระดานดักครับผม ถ้าไม่มาเราก็ออกมาเคลียร์คลิปนะครับผม พยายามเล่นตีเรื่อยนะครับผม เกมนี้เจอโอเวอร์สิบกว่าดาวนะครับผม เราพยายามดักพุ่มนะครับผม น่าจะรู้นะครับ เราพยายาม ยืนวาร์ปล่อนะครับผม มันมันจะรู้ว่าเราจะนั้นนะครับ เราเลยไปเทรดตรงๆเลยครับผม เรา อย่าอย่าเสียเชิงนะ ผมรู้ว่าป่าจะมาช่วยครับเลยเทรดต่อนะครับ เลยถอยครับป้อมตี ผมเลยยืน ส่งสติ๊กเกอร์ให้นะครับ มันรู้ว่าเราอยู่นั่นนะครับผม พยายามหาเวลสี่ ให้เร็วที่สุดครับ การเล่น offlane น่ะดาเทเลชนะคือ เล่นอื่นสบายครับผม ถ้าสมมติถ้าเราสู้ตนออฟแพ้เลนจริงๆน่ะ ควรให้เพื่อนลงมาเติมนะครับ พยายามหาจังหวะเล่นนะทุกคนนะ อาเลนยิ่งเล่นได้ได้ต้นเกมได้แค่ไหนก็ยิ่งดีนะครับ อาเลนต้องพึ่งของนะ ผมเล่นก่อไฟทารอน ฝั่งนั้นเล่นเล่นยากกับเรานะครับผม ปาดได้ครับ คลิปเซฟก่อไฟทารอน ผมเล่นก่อนอาราตี้นะครับผมอาราตี้เพิ่งมาเล่นสายนี้ นะครับผม ผมไหวครับผมไหว ผมต่อครับต่อ stack ผมตุยครับทุกคน นี่คือการเข้าสู่ของอาเรนนะฮะ ถ้าเราดู stack ถ้าเราดู stack แค่ หนึ่ง stack อะเลือดมันจะไปเด้งเลยทุกคนเราพยายามเลี้ยงสิบหก stack สิบหก stack สิบหก stack เรากดตีเรากดตีเรากดตีนะครับ มัน ต้อง น่าจะเทคนิคใครเทคนิคมันเชิงใครเชิงมันนะครับผม เชิงผมคือเข้าสุดนะครับ ถ้าได้จังหวะแล้วคือเข้าสุดไปเลย คือสิบ จะต่อ skill อะไรก็ช่างครับผมเราคือเข้าสุดเลยถ้าเราได้จังหวะ ต่อ stack ครับผม ถ้าเขาหนีเขาป้อมอย่าพึ่งเอาสุดนะครับ เพราะเขาไม่ใช่โตบางนะครับ ถ้าโดดโดดพ่วงคือตัวนั้นโตบางนะทุกคนนะ คือเราหิวคิวเกินไป
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
พยายาม
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เล่น พยายามหาเล่นนะทุกคน เรามาบูฟ้านะสัตว์นี้ เข้าป้อมแล้วควรถอยครับ เจอฮาร่าพอดีครับ เติมแบบไม่น่ารอดครับ สตาร์บัตทีมสตันพื้น ผมไม่น่ารอดครับผมเข้าเยอะเกินไป ตายครับผม
คุ้นคุ้นจังเลย
ตายนะครับ ช็อตนี้ ออก เดินออกมาแล้วครับผม พยายามนะครับผม พยายามอันสู้เลนให้ได้นะ มันมันต้องอยู่กับคนครับ บางคนน่ะไม่เล่นกับสตรีมเมอร์นะทุกคนนะ มันจะบอกเลยที่อันไปแบกสาวอาณานี่อะไรนะครับผม เล่นเล่นไม่สุดทุกคนอ่ะ พอไม่สุดปุ๊บ ตัวมันทำอะไรไม่ได้หรอทุกคน แล้วต้องเข้าสุดอะครับ แล้วก็ต้องประเมินฝีมือและการอ่านเกมและการยืนเชิงดีๆนะครับผม เราได้ป้อมหนึ่งครับ เราได้เราได้เกาะไฟแล้วนะ เราเริ่มสู้ได้แล้วนะ ชิ้นที่สามเมื่อกี้ขึ้นทารอนก่อนนะครับ เอา บูเราแล้วเราต่อสแต็กครับสตาร์เบิร์ตตีไปครับ เราเข้าสุดครับ เราไม่กลัวครับ เราไม่กลัวครับ พลังเม็ดเขียวครับ เราพยายามกดขอตัวน้อยก่อนครับ กดสตันพื้นเนี่ยเราก็ต้องได้ครับผม ได้ครับหนึ่งตัวเราได้สองครับ ได้เร่งรัวๆครับผม สวยครับ นี่ครับการกดตีธรรมดาของอาร์เรน ไม่ดูดสแต็กมันเด้งสิบหกสแต็กสิบหกสแต็กนะครับ เหมือนเหมือนในคลิปนะครับผม นะ เกมนี้อาร์เรนได้เปรียบแล้วครับผม ไหวทุกตัวนะอาร์เรนนะ ช็อตนี้ เล่นอาร์เรนอ่ะ มันต้องดูรูนเซตพลังแสงด้วย ว่าเราต้องควรเล่นยังไงนะครับ ถ้าเล่นเซตเดียวทุกเกมมันก็ไม่ได้ครับ ถ้าต่อได้ครับผม เราไม่กลัวครับ อาร์เรนเราโหดอยู่แล้วครับผม สองหนึ่งก็ไม่กลัวครับ อาร์วินตายนะครับผมแบบนี้ ต่ออาร์วินแตกต่อครับ ได้หมดครับผม เราอึดพอ แตกไม่ล่านอดครับผม ได้มาสี่คิวครับ ตายสองครับ แอสซิสต์หนึ่งครับผม เราได้ป้อมต่อครับ เรา <coughs> ถ้าเลนได้เปรียบเรารีบดันเลนขึ้นไปเลยนะทุกคนนะ แต่ถ้าดันเลนขึ้นไปสูงๆน่ะเราจะได้เปรียบว่าคลิปเราขึ้นสูงได้นะครับผม อย่าพยายามเล่น offlane อย่าให้คลิปต่ำอย่าให้คลิปตีบ้านนะครับ มือลั่นครับผม พยายามหาพยายามว่างๆเราพยายามหาเงินอะ พยายามปิดไฟหลังเอ๊ะไฟใหญ่ๆเราพยายามเติมจังหวะสองนะครับ จังหวะหนึ่งให้โรมเล่นนะ เล่น offlane ก็เหมือนเล่นป่าตัวหนึ่งนะครับ หาในจังหวะสองครับเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
Super creep ถูกส่งออก
ขออภัยนะครับ พยายามเล่นให้เยอะที่สุดต้นเกมนะทุกคนนะ พยายามเล่นให้เยอะที่สุดนะครับผม หาจังหวะเล่น แล้วต่อได้ครับเราไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วครับ อาเรนเม็ดเขียวนะครับผม เราไม่ห้าวนะครับเราเราเล่นโหดจริงครับผมช็อตนี้ เลื่อนนิดเดียวเราก็ต่อ stack นะครับผม เราต่อได้หมดครับ เราต่อได้หมดครับตีธรรมดาก็สู้ได้ครับ แตกสองครับผม ผมตุยนะครับ นี่การเดินเกมของอาเรนนะครับ เผลอๆผมพาเกมชนะได้นะครับผมเกมนี้ จบยากนะทุกคนนะ มากันต่อครับผม เราได้เก็บคิวนะครับผม เราต่อครับ อาเรนสู้ได้ครับอาเรนไม่มีตัดเลือดนะครับต่อให้ครับ อาเรนนี่เลือดแรงอยู่แล้ว นะครับผม ไฟกลางมีปัญหาครับเราพยายามดันเลนขึ้นแล้วครับผมเพราะเลนเราชนะไงวัดใจเลยครับช็อตนี้วัดใจเลย เพราะมีแวนลงไปกันเนี่ยนะครับผม คือจบไปเลยครับ
A red team tower has been destroyed.
จบเลยครับเกมนี้ ใต้ป้อมนะ จบยากนะทุกคนนะ ครับความคิดคือเกมมันชนะในป้อมนะครับ เราเล่นคนต้องเน้นป้อมนี้ให้ดีๆนะทุกคนนะ
Red team tower has been destroyed.
มากันต่อครับผม สำหรับอาเรนเม็ดเขียวนะครับผมของตัวท็อปจังหวัดหนองคายอันดับที่ยี่สิบแปดนะครับผม แล้วเราต่อได้ครับเราต่อได้นะครับผม เราเล่นได้เพื่อนเนียเพื่อนก็มาเติมครับ เห็นไหมครับ เราต่อได้ครับ จะยิ่งเด้งยิ่งดีครับอาเลน ต่อได้ครับ ได้หมดครับ
Shut down.
เราตายครับ ได้เก้าคิวนะทุกคนนะ อาเลน เวลาเห็นไหม ความข้อสุดของอาเลนเล่นเล่นพยายามเล่นต้นเกมมันก็ดีครับนายได้ดาบคีแล้วครับผมแล้วก็ควรออกเกาะ ขาวนะทุกคนนะ มาเพื่อสโลไว้ครับเราเราสู้ยินเป็นไปไม่ค่อยค่อยได้นะทุกคนนะ
Ultimate.
พอเรายินเลนไม่ไว้ไม่ได้เราควรออกเกาะขาวนะครับ มาเพื่อสโลไว้นะครับผมไว้ก็คือ carry นะครับผม carry ป่านะ ต่อไปไม่ต้องหาจังหวะเล่นนะครับรอถ้าเจอกับไว้เนี่ยพยายามไม่ให้เขาใช้ ulti ก่อนนะ ulti หมดค่อยเล่นนะครับผมถ้าเขาใช้ ulti แล้วถ้ามีไฟอยู่แล้วก็ชนะครับอาเลนเก็บได้หมดครับผมอาเลนอาเลนเม็ดเขียวเก็บได้หมดครับผมผมไม่เคยกลัวใครทั้งนั้นครับผมแรงร้อยดาวผมก็เดินจบมาแล้วครับผม ได้สิบ สิบคิวครับได้มา ผมไหวครับผมไหวผมตอดไหวครับ อาเลนได้นะครับผม ได้สิบเอ็ดคิวนะฮะ เกมนี้น่าจะจบนะครับผม จบครับ ใคร ถ้าอยากสนใจเล่นเซตนี้เล่นเลยครับผม ได้หมดครับ ได้หมดครับอาเลนได้หมดครับ ชนะครับผมได้ทั้งหมดสิบสองคิวนะครับ นะ ก็ นี่ครับการเดินเกมของอาเลนเม็ดเขียว top ตัว top ยี่สิบแปดของจังหวัดหนองคายนะครับผม มีแต้มมากกว่า สี่พัน สี่พันสองร้อยห้าสิบเก้า แต้มนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่า ผมจะกลับมา stream live ธรรมดานะครับผม ทำคลิปดีๆไม่เล่นแล้วมาอัดแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์ให้ช่องทำลาย channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ